สวัสดีครับ วันนี้สองล้อพเนจรจะพาเอาลูกชายสุดหล่อนะครับ Civic FD นะครับ ไปเช็คอาการนะครับ มีเสียงโช้คดังนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ก็คือด้านโช้คหน้าขวามือนะครับ เนื่องจากเคยเปลี่ยนโช้คมานะครับ แต่ว่าเปลี่ยนเบ้าโช้คแค่ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นที่เบ้าโช้คนะครับ เป็นข้อสังเกตก่อนนะครับ เดี๋ยวไปให้ช่างเช็คอีกทีนะครับ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ที่มีเสียงดังมาครับ เราก็ไปกันเลยครับผม นี่นะครับ บรรยากาศทางไปอู่นะครับ โอเคครับนี่ครับถึงแล้วนะครับ อู่ช่างบิ๊ก แต่คนหายครับ มาถึงอู่ คนหาย นะครับ อาการมันก็คือเบ้าโช้คมันแตก มันขาดออกมาเลยครับนี่ เราจะเห็นรอยมันทะลุขึ้นมาครับ ตอนนี้เบ้าโช้คตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ รอบที่แล้ว เปลี่ยนแค่โช้คอย่างเดียว แต่มาดูอีกฝั่งครับ เปรียบเทียบ
ทางนี้เปลี่ยน
ข้างนี้เปลี่ยนไปก่อนหน้านี้แล้วครับนี่ครับ ก็คือมันไม่แตกไม่ขาดนะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็เปลี่ยนแล้ว นี่ครับ สรุปแล้วก็เบ้าโช้คแตก ก็น่าจะหาวันมาจอดทิ้งไว้ทำประมาณครึ่งวันน่าจะเสร็จ
สามารถยังไม่เร่งอะไรเดี๋ยวผมบอกห้องให้
ยังมือแรงเนาะ โอเค
เลิกงานได้มากเลยได้มา ประมาณชั่วโมงหนึง
ชั่วโมงหนึ่งเนาะประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวน้องซื้อของมา ไว้ให้ เดี๋ยวค่อยขับมาใส่เอาเลยนะครับ น่าจะทำไม่ยาก โอเคครับ รู้สาเหตุแล้ว ปิดคลิปไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ